24 มีนาคมนี้ครับ เตรียมตัวพบกับรุ่นโฉมใหม่ของ New MG ZS จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง มาฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับ New MG ZS นะครับ BSUV ก็จะมีการปรับโฉมอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 มีนาคมนี้ครับ โดยทาง MG นะครับได้เห็นถึงความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ฉะนั้นการเปิดตัว MG ZS ครับ ก็จะเป็นการไลฟ์ใครที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็ติดตามครับผมผ่านช่องทางของ MG ได้เลยครับ ออนไลน์เห็นพร้อมกันไม่ว่าจะลูกค้าหรือว่าสื่อมวลชนนะครับ ใครที่คาดการเอาไว้ว่าจะได้เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบใน MG ZS เนี่ยอาจจะต้องผิดหวังครับ เพราะว่ามีกระแสออกมาว่า MG ZS รุ่นใหม่นี้จะเป็นแค่เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนจากเกียร์ 4 สปีดที่หลายคนบ่นนักบ่นหนาเนี่ยให้ใช้เป็นเกียร์แบบ CVT ครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นเกียร์แบบ CVT ถือว่าน่าจับตามองมาก เพราะว่า Xpander กับ Ertiga ยังใช้เกียร์แบบ 4 สปีดอยู่ครับ สำหรับข้อมูลอื่นๆของ New MG ZS ครับ เรามีรายละเอียดข้อมูลการเปิดตัวของ New MG ZS ครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปคและฟังก์ชันต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามา ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยวันที่ 24 มีนาคมนี้มาฝากกันด้วยครับ นับย้อนไปสัก 2 ปีนะครับ ก่อนงาน Motor Expo เมื่อราวๆ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย MG ครับได้มีการเปิดตัว MG ZS ครับ คันนี้คือรุ่นโฉมใหม่ของ MG ZS ที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยณปัจจุบันครับ ถ้า MG ไม่มี MG 3 นะครับ MG อาจจะต้องพับเสื่อกลับประเทศจีนไปแล้วนะฮะ และ MG ZS เองก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่ส่งต่อคบเพลิงโอลิมปิกแห่งความสำเร็จของ MG เนี่ยจาก MG 3 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับมาสู่ MG ZS ครับ MG ZS เองมาตีตลาดในกลุ่มของ B SUV นะครับผมคือ SUV ที่เป็นในส่วนของรุ่นเล็กนะครับขนาดเครื่องยนต์เนี่ยคือเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร การเปิดตัวของเขาเนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับผู้ใช้รถยนต์ทั่วประเทศไทยครับด้วยทั้งราคาจำหน่ายนะครับการตอบสนองในการใช้งาน ความครอบคลุมในการใช้งานและความคุ้มค่าของเขาเนี่ยทำให้ทุกวันนี้ครับเราจะเห็น MG ZS อยู่ในถนนเยอะมากเลยทีเดียว และ MG ZS นะครับถ้านับในคลาส B SUV แล้วเนี่ยหรือว่า SUV ที่เป็นเครื่อง 1.5 ลิตรเนี่ยครับ MG ZS เป็นรุ่นหนึ่งครับที่จะวนเวียนอยู่ในส่วนของยอดขายเนี่ยไม่เกิน 3 อันดับแรกครับของรถ B SUV ที่ขายดีที่สุดในทุกเดือนของประเทศไทยครับ มิติตัวถังของตัวรถนะครับ เท่าที่ดูจาก MG ZS ที่มีการเปิดตัวใน จีนนะครับ ก็จะยังคงเอกลักษณ์นะครับผมมิติตัวถังแล้วก็ดีไซน์หลักๆเนี่ยของตัว MG ZS ในรุ่นโฉมก่อนหน้านี้เอาไว้ทุกประการนะครับ แต่ที่มีการเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญเลยครับผมคือในส่วนของดีไซน์ครับ ไฟหน้ากระจังหน้านะครับ สเกิร์ตรอบคัน ตัวกันชนด้านหน้ากันชนด้านหลังนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ที่ทั้งหมดจะมีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าตัวไฟ Daytime Running Light ใหม่ของเจ้า MG ZS เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายกับของ Mercedes ที่ใช้อยู่ใน CLS อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นทรงที่เหมือนกับบูมเมอแรงนั่นเอง นอกจากนี้ครับในส่วนของภายในของตัวรถเองเขาก็มีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าอย่างจากตัวที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนเองเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแม้จะยังคงนะครับดีไซน์หลักๆเหมือนเดิมเอาไว้ แต่ก็มีการปรับลูกเล่นนะครับ มีการปรับดีไซน์ใหม่ในบางส่วนครับ ท่อแอร์ยังคงเป็นช่องแอร์แบบ Jet Turbine นะครับ แต่จะเห็นได้เลยว่ามีการแต่งแต้มชิ้นที่เป็นสีแดงเข้ามาครับทำให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของแดชบอร์ดนะครับระบบ Infotainment ต่างๆเนี่ยก็มีการปรับปรุงใหม่ครับ และยังคงตัว Panoramic Sunroof เอาไว้ให้ใน Minor Change ของเจ้า MG ZS คันนี้ด้วยครับ จริงๆ เป็นเรื่องที่หลายคนเสียดายมาตั้งแต่ MG ZS รุ่นโฉมที่แล้วนะครับสำหรับการที่ไม่ได้นำเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย แต่เลือกรุ่น 1.5 ลิตร ที่เป็นเกียร์ 4 สปีดเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆครับผมของ MG ZS Minor Change เนี่ยตัว MG ในเวอร์ชัน G นะครับผมได้ใส่ระบบ MG Pilot L2 Plus ครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนขณะถอยหลัง ระบบเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมรถเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันหรือว่า Adaptive Cruise Control ครับ ซึ่ง Adaptive Cruise Control ใน New MG ZS Minor Change ในจีนเนี่ยจะสามารถขับขี่ครับได้ตั้งแต่ Full Speed จนถึงหยุดศูนย์แล้วก็ออกตัวจากศูนย์ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเหมือนกับในส่วนของ MG HS ครับที่มีการจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยณปัจจุบันที่มีฟังก์ชันนะครับในการขับขี่ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันรวมถึงจอดจนถึงศูนย์และออกตัวจากศูนย์ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับใน Minor Change ของ MG ZS ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาด้วยนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับการย่อยของ MG HS นะครับลงมาอยู่ใน MG ZS คันนี้นะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันอีกว่าฟังก์ชันต่างๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ360 องศารอบคัน เซ็นเซอร์ต่างๆ กล้องต่างๆเนี่ยที่ทำให้ตัวรถครับรองรับการป้องกันการเตือนการชนด้านหน้า รองรับการขับขี่แบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยจะทำให้ราคาของ MG ZS Minor Change ในประเทศไทยเนี่ย ขยับถีบขึ้นไปสักเท่าไหร่กันนะครับ แล้วก็จะไปใกล้กับ MG HS มากแค่ไหนนะครับ เพราะบอกได้เลยว่าถ้า MG ZS มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดีขึ้นยอดเยี่ยมแบบ MG HS เนี่ย MG ZS จะเป็น B-Seg SUV ที่ยังคงขายดีติดท็อป 3 ทุกเดือนของประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ เพราะอย่างที่เราเห็นใน MG HS ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมรูปแบบการทำงานของเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบของเขา การปรับเปลี่ยนของชุดเกียร์ของเขาที่ไม่ได้เรื่องใน MG GS ก่อนหน้านี้นะครับ มันฉลาดขึ้นมากใน MG HS รวมถึงระบบเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใส่เข้ามาใน MG HS เองเนี่ยทุกอย่างใช้งานได้จริงครับ และทำให้ MG HS เนี่ย ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ส่วน MG ZS Minor Change จะเป็นอย่างไร ระบบต่างๆที่ใส่เข้ามาจะมีมากน้อยเพียงใด และตอบโจทย์การใช้งานมากขนาดไหน รวมถึงราคาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ จะเป็นอย่างไร มารอดูกันครับผมภายในปี 2020 นี้ เราจะได้เห็นโฉมใหม่ของ MG ZS คันนี้อย่างแน่นอนครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ